มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลแซว โยคีปอ โยคีโรเบิร์ต ปักกลดนั่งสมาธิคืนแรก โปรดักชั่นแน่นมาก จากกรณีไฮโซปอแล้วก็โรเบิร์ต สองในห้าคนบนเรือนะคะ ที่มีการบวชพราหมณ์ ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้นะคะ โดยทั้งสองคนโกนศีรษะเข้าพิธีบวชพราหมณ์ตั้งแต่ แปดโมงเช้า ของวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เป็นผู้บวชให้นะคะ ล่าสุด สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวเปิดเผย พร้อมระบุว่าโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต ปักกลดนั่งสมาธิเป็นคืนแรก ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ห้านาฬิกา ณ ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ จากภาพจะเห็นว่าทั้งคู่อยู่ในชุดพราหมณ์ และกำลังนั่งสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแตงโม โดยมีกลดสีเหลืองทองอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งภาพที่เผยออกมามีความคมชัด ไฟส่องสว่างชัดเจน ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยค่ะ ส่วนใหญ่มองว่าบวชยังไงให้โดนด่า แบบนี้เรียกบวช วี วี ไอ พี งานโปรดักชั่นแน่นมาก กล้องพร้อม แฟลชพร้อม บ้างก็บอกว่าขอให้นั่งสมาธิแล้วกลับกลายเป็นคนดีนะคะ สาธุ เก้าเก้า โซเชียลแซวนะคะ โยคีปอ โยคีโรเบิร์ต ปักกลดนั่งสมาธิคืนแรก โปรดักชั่นแน่นมากค่ะ จัดไฟทำไมก่อน สมาธิคืนแรก โปรดักชั่นแน่นมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ